ป้า
วันนี้ก็เป็นทายกใหญ่อีกคนหนึ่ง ที่ที่เราได้มีโอกาส ได้มาตรวจเยี่ยมได้มาเที่ยวหา ได้นำของ มาเยี่ยมโยม อ่าสา
สาธุ
ธุ
พระที่ไหนมาน่ะเนี่ย
อ๋อปงคอยปงคอย
โอ้คอย
เออเอาข้าวสารมาให้
โอ้ขอบคุณค่ะ
สาธุเอาข้าวสารมาให้เอาของมาให้
โอ้
นะครับเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ลุงเปงให้ลุงเปงใส่เสื้อสักหน่อยเดี๋ยวหันไปเป็นโปรด
โอ้กำลังขางมาเข้า
ป้าไปวัดแล้วคืนน่ะ
ไปว่าโอ้
นะ
ไป
ไม่เป็นไรโยมใส่เสื้อก่อน อ่า
ไปเถนะ ไปเถบ่
จะไปเห็นงูแล้วนะ
บ่แม่นคอยคอยเถบอกอีก
ไม่เป็นไรโยม
เจ้าไปคอยอีทายให้ยอดไง
ก็ เป็นยายที่ อ่าที่มีดวงตาที่ มองไม่เห็น
ค่อยๆนะคะ
ไม่สามารถมองเห็นได้แล้ว แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับสามี อ่าสามีท่านก็เป็น ทายกที่วัดเป็นกรรมการวัด ไม่ว่างานวัดจะมีอะไรก็แล้วแต่โยมเป่งก็จะไปช่วยตลอด ไม่เคยขาดไม่เคยเว้น
เขาไม่ขึ้น
อืม
มานี่อาจารย์จะมานะ
อ่า ข้าวสารข้าวสารอยู่ไหนลูกข้าวสาร อืมไม่เป็นไรลุงเป้งไม่เป็นไร ข้าวสารวางเลย
ครับของอาจารย์
เอาสาธุ จ้ะ สาธุครับ นะขอให้อยู่ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรกับลุงเปงต่อไปนานๆเนาะเออสองคน
ขอให้เป็นอาจารย์ไปนานๆเด้อ
สาธุไม่เป็นไรหรอกจะเป็นน้อยเป็นนานอย่างน้อยก็เป็นอาจารย์อยู่กับโยม
เอ้ย
นะดีใจไหมล่ะลุงเปง อืม ก็ถ้ามีมาก็จะมาเพราะนี่มาจาก
โอ้ยฉันไปวัดแต่ไปทุกมื้อ เวลา
ลูกศิษย์อาตมาที่มาทำบุญด้วยด้วยก็นี่แหละ ก็มาแจกจ่ายให้ญาติโยมเขาก็นำสิ่งดีๆมาถวายอาตมา อ่าเสียเน่งเสียตุลแล้วก็ เสียต้น หลายๆคน หลายๆเสียหลายคน โดยเฉพาะไอ้เต้ย เปิดร้านค้าอยู่ก็ร่วมทำบุญเอาน้ำมาอีกสิบแพ็คไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเดี๋ยวกลับก่อนดูแลสุขภาพด้วยนะลุงเปงนะพรุ่งนี้วันพระใหญ่ ลุงเปงไปนะ หนูฝากข้าวไปหุงใส่บาตรพรุ่งนี้ <laughs> สาธุสาธุสาธุ
ข้างหม้อข้าวอยู่แล้วเนี่ย